ค่ะพี่ ใช้แค่หางช้อนกินข้าว อุปกรณ์ในการเปิดดอกจะมีแค่สองอย่างเลยค่ะพี่ คือหางช้อนกินข้าวกับแอลกอฮอล์นะคะ หางช้อนกินข้าวแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ให้เราทำการใช้แอลกอฮอล์ฉีดทำความสะอาดปลายหางช้อนนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดที่มือก่อนที่ว่าเราจะมาแคะหน้าก้อนนะคะ แล้วก็ทำการแคะแบบนี้ได้เลยค่ะ แคะสำลีแล้วก็เมล็ดข้าวฟ่างออกมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องแคะลึกนะคะพี่ขา ไม่ต้องแคะลึกจนเกินไปนะคะ เอาแค่เมล็ดข้าวฟ่างออกก็พอค่ะพี่ หลายๆคนคิดว่าหลายๆคนนะคะ แล้วก็หลายๆฟาร์มอาจจะมีวิธีการที่ไม่เหมือนกันนะคะ หลายๆฟาร์มและหลายๆคนอาจจะมีวิธีการไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางฟาร์มเขาไม่ได้แคะเมล็ดข้าวฟ่างนะคะพี่ขา แต่ทางฟาร์มเรานะคะจะแนะนำให้แคะเมล็ดข้าวฟ่าง ถามว่าไม่แคะได้ไหม ไม่แคะได้ค่ะพี่ แต่แต่ว่ามันจะเสี่ยงต่อการเป็นราขึ้นนะคะ เสี่ยงต่อการราขึ้นแล้วก็แมลงเข้ามายุ่งหน้าก้อนนะคะ สงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยจ้า นี่ค่ะ ทำการแคะไปเลย แคะแบบนี้ทุกก้อนนะคะ สำหรับใครหลายๆคนนะคะ ก็สงสัยว่าบางคนก็บอกว่าไม่ต้องแคะเม็ดข้าวฟ่าง บางคนก็บอกว่าต้องแคะเมล็ดข้าวฟ่าง ถามว่าไม่แคะได้ไหม ไม่แคะได้ค่ะพี่ แต่ถ้าไม่แคะจะเสี่ยงต่อการขึ้นรานะคะ ราจะมากินก้อนของเราง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเมล็ดข้าวฟ่างเป็นตัวที่จะทำให้ราขึ้นนะคะพี่ขา เป็นตัวที่จะทำให้ราขึ้นนะคะ น้องแนะนำว่าให้แคะเมล็ดข้าวฟ่างด้านในออกนะคะ หลังจากที่แคะแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลังจากที่แคะเมล็ดข้าวฟ่างและสำลีออกนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะพี่พี่ขา พอแคะเมล็ดข้าวฟ่างด้านในออกและสำลีออกจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก่อนจะแคะจะเป็นลักษณะนี้ค่ะพี่ขา ก่อนที่จะแคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าเราทำการแคะ